หลังจากที่ต่อ spindle เสร็จแล้วนะฮะ ผมจะลองเปิดดู นะก็กด เปิด เอส หนึ่ง ทีนี้เนี่ย สังเกตดูที่ไฟ ของ Inverter แล้วก็ spindle นะฮะ มันจะ คือมันแล้วแต่ว่าเราจะ set speed ไว้ที่เท่าไหร่ใช่ไหม ผมจะค่อยเร่งความเร็วขึ้น แล้วดูที่ตัวเลขนะ นะมันก็จะหมุนนะอันนี้ที่ สี่สิบ นะครับ มันก็จะค่อยเร่งขึ้น แล้วแต่คนนะ สังเกตดู แปดสิบ เร่งมาหก จริงๆมัน max ได้ก็ตามที่แล้วแต่คนจะตั้งค่านะครับอันนี้ spindle ผมไม่มีน้ำเลย ก็ประมาณนี้จะหยุดก็กดหยุดซะ แค่นั้นตัวเลขก็จะค่อยลงนะครับ ทุกอย่างก็ตั้งค่าได้ นะเป็น controller ของทั่วไปใช้งานได้ดี กับ servo แล้วก็ stepping นะครับ แล้วก็จะมีเมนูตั้งค่าต่างๆ โอเค